บ่ใจอ่านกะกำอีกะกำอีแล้วก็อี
เอาแม่ไปเทิร์นเอาแม่ไปเทิร์น เพิ่งตื่นแท้ๆ เก็บหมดเลยเหรอ
เก็บหมดเลยค่ะถ้ามันแก่หมดแล้ว กำกำกำหนูก็กำตัวมาเพ่กะ
แม่ยุงลายอ่ะ อุ้ยนี่
โอ้บัดตีคำจะอ่านกะลูก
ฮะ
หักปุ๊ด ก็กำเดียวเนอะบัดใจอ่านกะกำอีกะกำอีแล้วก็อี ตรงข้อมันอ่ะ
โอ้ยหาคนเดียวจ้ะ เอาแม่ไปเทิร์นเอาแม่ไปเทิร์นเอาแม่ไปเทิร์นสิเอาแม่ไปเทิร์น